วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ตรงปั้มปตทสามโคกนะคะ เป็นทางผ่านทางที่เราจะกลับบ้านค่ะทุกคน อันดับแรกเราก็แวะดูเมนูก่อนค่ะ มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกเลยนะคะทุกคน น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ หมูสะเต๊ะก็มีจ้า เดินเข้ามาข้างในนะคะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนาะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนเมษายนนะคะ เรากลับจากอำนาจเจริญแล้วก็สุรินทร์เนาะ ระหว่างทางเราก็จะแวะทานอาหารก่อนค่ะ ก็จะมารีวิวร้านนี้จ้า เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ ภายในก็เย็นสบาย เมนูอาหารก็หลากหลายให้เราเลือกเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่เป็น signature ของเขาเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านค่ะ ตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลยค่ะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเนาะ แวะทานได้เลยจ้า แม่ตัวปอสตอรี่พาทุกคนมาชมบรรยากาศในร้านนะคะ ตกแต่งได้สวยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นโคมไฟเนาะ ซึ่งร้านนี้ก็จะอยู่ในปั๊มนะคะ เพราะว่าเรากลับจากบ้านเราก็จะแวะเติมน้ำมันในปั๊มเนาะ อันนี้ก็เป็น signature ของเขานะคะ เด็กๆก็พากันลงมือนะคะ เลือกเมนูที่จะทานค่ะ ก็เก็บบรรยากาศในร้านมาฝากทุกคนนะคะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ตัวปอสตอรี่ก็จะไปเน้นไปทาง street food นะคะ เชียร์ฟุตบอลเด็กนะคะ ช่องนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้าน มีขนมด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโรตีกรอบเนาะ เตรียมไว้ให้เราซื้อค่ะ เวลาทานเผ็ดๆเนาะ แล้วก็ลงท้ายด้วยโรตีกรอบก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านเนาะ เย็นมากค่ะ เพราะว่าเป็นห้องแอร์เนาะ เมนูก็จะมีหลากหลายเมนูมากเลย แต่ลูกๆนะคะ วันนี้ทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นเนื้อเนาะ นี่ของแม่ก็จะเป็นหมูจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน หอมห่วยๆค่ะ จะเป็นลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ลูกชิ้นหมูเนาะ นี่ก็จะเป็นของพี่แปมค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนเดิมเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าเป็นแบบเนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกมีหลากหลายเมนูให้เราเลือกเลยนะคะ เพราะว่าครอบครัวนี้ชอบก๋วยเตี๋ยวมากนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นพาทุกคนไปทานก๋วยเตี๋ยวเนาะ ที่ร้านไหนอร่อยเราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะ เส้นที่กินวันนี้ก็จะเป็นเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ เส้นแบบนี้เลยจ้า แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ น้ำปลา น้ำ น้ำตาลนะคะ น้องอปอก็ลงมือเลยค่ะทุกคน ราคาก็จับต้องได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูก็เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ถ้าเป็นเนื้อก็แปดสิบห้าบาทค่ะ ส่วนน้ำก็ขวดละยี่สิบห้าบาทจ้า แก้วน้ำแข็งนะคะ แก้วละสามบาท อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กค่ะทุกคน มีโอกาสผ่านมาทางนี้เนาะ เป็นทางผ่านทางที่เราจะเข้ากรุงเทพนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลยนะคะ ผ่านมาเติมน้ำมันเราก็แวะทานข้าวด้วยเลยจ้าทุกคน เอาไว้ อี พี หน้านะคะ จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนรอชมกันเลยค่ะทุกคน